เชื่อว่าหลายๆบ้านนะคะ เคยมีประสบการณ์ในการสอนการบ้านลูกนะ เพราะว่าเวลาเขาเรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างเงี้ย ด้วยความที่เด็กๆในห้องจำนวนก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ถามว่าเขาอาจจะได้ตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ตอบเลยว่ามันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยได้นะคะ คือพอกลับมาบ้านก็ทบทวนทำการบ้านอย่างเงี้ย แม่เมย์ก็เป็นคนนึงค่ะที่ต้องสอนการบ้านลูกเหมือนกันนะ โดยที่เราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ ทีนี้อย่างของแม่เมย์นะคะ ก็คือจะใช้วิธีการนี้ จะหยิบของเล่นในบ้านที่เขาคุ้นเคยนะคะ มาใช้นะคะ อันนี้เราจะทำเรื่องของการบวกนะคะอ่าบ้านหลังนี้นะคะ มีสมาชิกสองคน เข้ามาอยู่ด้วย หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ แม่เมย์จะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ไปเจอมานะคะ ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พอได้เอามาลองใช้ ซึ่งจะบอกว่าใช้ได้เยอะมากๆสำหรับ การบ้านของน้องปุณนะคะ นี่เลยค่ะ Let's Learn Math Skill with Tiles นะคะ ของ Creative's ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ จะบอกข้อดีของเขาอย่างหนึ่งนะคะ นี่คือส่วนตัวเลยว่า คือเวลาสอนเด็กอะค่ะ ไม่แนะนำว่าให้เขียนบนกระดานแบบสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะอะไรเงี้ย คือเด็กๆเขาจะไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยให้เขาเห็นภาพมากขึ้นนะคะ นี่เลย อ่ะให้ดูก่อน ก็จะมี counting board อย่างนี้นะคะ เหมือนเรียงนับ นับเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น guidebook นะคะ ซึ่งในนี้ค่อนข้างมีประโยชน์มาก เพราะว่าเขาจะบอกวิธีการเล่นนะคะ ในแต่ละแบบเลย เออ ตั้งแต่จัดกลุ่มสี อ่ะ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะ เอ่อ แยกสีนะคะ นี่คือตัวแผ่นสีนะคะ แยกสีดู แล้วก็ลองนับดูว่าสีหนึ่งมีเท่าไหร่ นี่คืออย่างง่ายนะคะ แล้วก็ตัวเลขค่ะ คือเวลาเรานับ จะบอก สมมติบอกว่ามีสีแดงสอง เราก็หาเลขสองวางให้เขาเพื่อให้เขารู้ว่านี่คือนับมาแล้วนะคะ ได้เท่ากับสองอะไรอย่างเงี้ย การลบก็ได้นะคะ ลองง่ายๆบอกว่าเรามีสีเหลืองอยู่สี่ เพื่อนเนี่ย เพื่อนเนี่ยโผล่มาแล้วนะ เพื่อนเนี่ยขอไปหน่อยสิ สักหนึ่งชิ้น อ่า แบ่งเพื่อนไปแล้วนะคะ หายไป ตอนนี้เราจะเหลือสีเหลืองกี่ชิ้นก็นับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นโจทย์ที่ให้เทียบว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เทียบให้ดูชัดๆ วางแบบนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนมีสี่ วางสี่ไว้ข้างหน้าให้รู้จำนวนนะคะ ข้างล่างมี หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย ก็วางแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะถามว่าสี่มากกว่าหรือน้อยกว่าสาม อ่า อย่างเงี้ย มันจะเห็นชัดเพราะว่ามันมีให้นับเงี้ยค่ะ คือเราต้องสร้างประสบการณ์ให้เขาก่อนนะคะ ว่าการนับอะไรยังไงอย่างเงี้ย เพื่อให้เขาเห็นภาพ พออย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยค่ะ น่าจะสนใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เมย์จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เป็นชุดที่แม่เมย์ค่อนข้างแนะนำเลย เพราะว่าเป็นตัวช่วยในการเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์ เรื่องน่าเบื่อให้เป็นเรื่องที่แบบสนุกได้ แล้วก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ